ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เมื่ออายุเรามากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อขึ้นเลข 2 ถึงเลข 3 เป็นต้นไปเนี่ย อัตราการสร้างคอลลาเจนของเราเนี่ยจะลดลงโดยเฉลี่ยปีละ 1% นะครับ เลยเป็นเหตุผลที่ว่าหลายๆ คนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเมื่อเราแก่ลงผิวของเราเนี่ยไม่ได้เหมือนสมัยวัยรุ่นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความยืดหยุ่นที่ลดลง ริ้วรอยที่เกิดง่ายขึ้น รวมถึงรู้สึกว่าผิวของเราเนี่ยไม่ได้แน่นเหมือนก่อน ซึ่งปัจจุบันนะครับเรามีการนำสาร PLLA เนี่ยนำมาใช้เพื่อฉีดเข้าไปภายในใต้ชั้นผิวหนัง เพื่อกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนเพิ่มกลับขึ้นมานะครับ โดยหลังฉีดไปนะครับในช่วง 2-3 วันแรกเนี่ยอาจจะยังมีอาการบวมน้อยๆ เล็กน้อยมากๆนะครับอยู่ได้ หลังจากผ่านช่วงเวลานี้ไปแล้วนะครับตัว PLLA เนี่ยจะกระตุ้นให้ร่างกายเราเกิดการสร้างคอลลาเจนเพิ่มมากขึ้น และเมื่อเขาได้ทำหน้าที่ของเขาแล้วนะครับ PLLA จะถูกขับทิ้งออกจากทางร่างกายด้วยระบบขับถ่ายโดยที่ไม่ได้เหลือตกค้างเลย ส่วนคอลลาเจนที่ถูกกระตุ้นขึ้นมาแล้วนะครับ คอลลาเจนนี้จะสามารถอยู่ในร่างกายเราไปได้อีกอย่างน้อย 25 เดือน ซึ่งจะช่วยคืนในเรื่องของความยืดหยุ่นของผิวนะครับ ริ้วรอยจางๆ ก็จะดูดีขึ้น และเราก็จะรู้สึกว่าผิวหน้าของเราเนี่ยแน่นขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ